กราบสวัสดีครับบรรดาพี่น้องเฮา YouTube พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ เป็นรถแมคโคร จกดินเนาะ อ่าเป็นรถแมคโคร จกดิน ตักดินใส่ดัม แล้วก็เดี๋ยวจะขับรถดัมไปเห็น
บ่สั้นกะ
นี่
มันบ่สั้นกะมันสั้นเนี่ยกะ
ตักดินใส่ดำก่อน
ก็ยังมือโจเลยนะ มันบ่สั้นกะ
เอ้ยมันก็สั้นห้องเขาก็ปรับเอากะ
ก็พยาน
สั้นเขาก็ปรับเอากะ วันนี้ ขนดิน เกือบจะทั้งวันเลยเนาะ
อันนี้เอาไปทางไหน
นะ
ดินอะ
อย่าเอาไปไว้ปุ่น บนหัว มาตึกแต่มันเนี้ย ตึกแต่มันเนี้ยเสามันจะอยู่เนี่ยแบบเนี้ย
อ๋อจะพูดเสาออก เออจะพูดเสาต้นมันออก
อืม จะขุดหลุมเสานะกะอืม มันจะเลิกลงไปนะกะเขาขุด นี่มันก็ต้องขุด ลวกก็บดี มันค่อยเข้ามัน มันแหว่ง
ยืมมา เซาะใหม่อ่ะ
ใครได้อยู่ มันบตาเจ้า
วันนั้นไปดูเครื่องมือกับบอกมาเนาะ
แล้วเคลียร์พื้นที่ ว่าเคลียร์ขี้ปูนเขาเหลืออีก วันนี้เชือกบเหลียวอะ ที่กูเตี้ยเขาไม่ได้เตรียมพื้นที่
เรือเบอร์ระเบิด
เหลือโคตร ว่าจะมาเคลียร์
ปูนบริแห้ง
อืม รถแมคโครก็เก่า เลยตักจ้าหน่อย อ่ะพอ
อ๋อเป็นชายสด
ไป อันนี้เราจะ
รถขนดิน
ลาก รถดำห่อไปละ อึ๊บ อึ๊บ
เออเอาบอกแป๊ะเฮ้ยรถดำกับเก่าแล้วเนี่ย
รถดำก็เก่าละ
มัน แล้วก็เดี๋ยวล็อก
<laughs>
เอาล้อก็รู้นะ
รถดำขนดินมาเทตรงนี้ อึ๊บอืม ฮึบ ดินมันหนืดหน่อยอ้อ รถมาแห้งนี่มันได้เนี่ยนี่นะ อ่ะดำ นี่ เนี่ยล้อมันเป๋ไปเป๋มา นะเรียบร้อยไป ไปแหม อ่ะถอย อืม เดี๋ยวรถแมคโครจะตักดินเข้าใส่ก่อน <coughs>
มันที่มีเงินถึงจะเข้าเฟซมีเนาะ โอ้มันที่มีเงิน
ยืดได้จิ้มกับตังนี่สิ
มาตามมา
ระวังห้องระวังห้อง
สักสิบกว่านาที
ไปไป
เรียบร้อย ไม่กี่นาทีละ
เจ็ดนาทีแล้วครับ
อืม
ครับผม
สิบนาที สิบเอ็ดก็ได้
ครับผม
เดี๋ยวนี้จะเลยที่เขาก็
อืม โอเค อ่าเล็กที่นี่นะ
ก็สี่แล้วก็ สี่ก็ที่เหลือก็อย่าเอาใส่ย่าน่ะ
อืม เนี่ยนี่เส้นเป็นเส้นนี้จะให้ก็ อืมไปจากนี้จากนี้ไปหานู่นน่ะ ก็ฟ้องเนี่ยมันให้ไว้ก่อนข้างไว้ก่อน อ๋อ อืมไปลงมา อืม